สวัสดีครับ วันนี้จะมาแจกสูตรสตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นสูตรเข้มข้นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ให้ดูกันนะครับ มีส่วนผสมและทำยังไงให้น่ากินมาดูวิธีทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเราเตรียมสตรอเบอรี่แช่แข็งมา หนึ่งร้อย กรัมหรือว่าประมาณ แปด ลูกนะครับ หลังจากนั้นเทสตรอเบอรี่แช่แข็งลงไปในโถปั่นเลยนะครับ ตามด้วยเครื่องปรุงนะครับ เราใส่น้ำเชื่อมกลิ่นสตรอเบอรี่แบบเข้มข้นหรือว่าไซรัปสตรอเบอรี่นะครับ น้ำเชื่อมกลิ่นสตรอเบอรี่นี้เราใส่ไป หกสิบ มิลลิลิตร นะครับ วันนี้เราใช้เป็นสูตรเข้มข้นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับสำหรับเมนูสตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นนะครับทุกคน ใส่ลงไปในโถปั่นเลยนะครับ น้ำเชื่อมกลิ่นสตรอเบอรี่แบบเข้มข้นหรือว่าไซรัปสตรอเบอรี่นะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยนมจืดคาร์เนชั่นนะครับ นมจืดคาร์เนชั่นนี้เราใส่ไป สิบ มิลลิลิตร นะครับ ใส่ลงไปในโถปั่นเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยนมสดเมจินะครับ นมสดเมจินี้เราก็ใส่ไป สิบ มิลลิลิตร นะครับ การที่เราใส่นมนี้เพื่อเพิ่มรสชาติหรือเพิ่มความเข้มข้นให้เครื่องดื่มของเรานะครับทุกคน หลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่านี้เราใส่ไป หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ ใส่ลงไปในโถปั่นเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยเกลือป่นนะครับ เกลือป่นนี้เราใส่ไปปลายช้อนชาหรือว่าหนึ่งฉึกนะครับ เพื่อเพิ่มรสชาติหรือเพิ่มความเข้มข้นนะครับ วันนี้เราใช้เป็นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับสำหรับเมนูสตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นนะครับทุกคน หลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำแข็งเปล่านะครับ น้ำแข็งเปล่านี้เราตักให้เต็มแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เลยนะครับ แล้วก็เทลงไปในโถปั่นเลยนะครับ หลังจากปรุงเสร็จเรียบร้อยเราก็นำส่วนผสมทุกอย่างนะครับนำไปปั่นให้ละเอียดหรือว่าปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ ปั่นไปประมาณ สี่สิบ วินาทีปั่นด้วยเครื่องปั่นความแรงและความเร็วสูงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคน อันนี้คือเมนูสตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นสูตรเข้มข้นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับทุกคนสูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ สอนทำแบบละเอียดเลยครับ ดูคลิปจบนี้ท่านสามารถทำตามได้เลยนะครับ ระหว่างรอปั่นเราก็มาตกแต่งแก้วรอเลยนะครับ ราดด้วยโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะครับ ราดข้างแก้วให้ฉ่ำๆเลยนะครับ ราดไปประมาณ สามสิบ มิลลิลิตร นะครับ แล้วก็พักไว้นะครับ แล้วก็เตรียมผ่าสตรอเบอรี่นะครับ สตรอเบอรี่ผ่าเตรียมไว้ตกแต่งแก้วให้สวยงามนะครับ สตรอเบอรี่แช่แข็งนะครับ เราผ่าเป็นซี่ๆนะครับ ผ่าเป็นสี่ซี่นะครับ เตรียมไว้ตกแต่งให้สวยงามหรือว่าตกแต่งให้น่ากินนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคน ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ ปั่นให้ละเอียดหรือว่าปั่นให้สมูทตี้นะครับ สามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้นะครับ อันนี้เราก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อของเขานะครับ ว่าจะละเอียดและนุ่มแค่ไหนนะครับทุกคน เทลงไปเลยนะครับ เทลงไปให้พูนแก้วเลยนะครับ เห็นไหมครับ น่ากินมากๆเลยครับ เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับ เมนูนี้หอมสตรอเบอรี่มากๆเลยครับ สมุดละมุนมากๆเลยครับทุกคน เทลงไปให้พูนแก้ว เทลงไปให้หมดเลยนะครับ สีสวยเข้มข้นมากๆเลยครับ สามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้นะครับ สอนทำแบบละเอียดเลยนะครับ ดูคลิปจบนี้สามารถทำตามได้เลยนะครับ เทลงไปเลยนะครับ สีสวยเข้มข้นหอมน่ากินมากๆเลยครับทุกคน เขี่ยนิดนึงครับ ตกแต่งนะครับ แล้วก็ตามด้วยสตรอเบอรี่นะครับ สตรอเบอรี่ที่เราผ่าเตรียมไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ขีบวางลงไปเลยนะครับ น่ากินสุดๆแบบฉ่ำๆเลยครับทุกคน เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับ เมนูนี้ทำง่ายๆนะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยโยเกิร์ตรสธรรมชาติอีกทีนึงครับ ราดลงไปประมาณ สามสิบมิลลิลิตร นะครับ ราดข้างบนอีกทีนึงให้ฉ่ำๆเลยนะครับ ละมุนหยดย้อยเลยครับ น่ากินสุดๆเลยครับทุกคน อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ กับเมนูสตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นสูตรเข้มข้นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับ สามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ